ปริศนา การ์ตูนเก้า
ลุ้นกับปริศนาจากปีโป้มุกนะคะ ถามกันไปเมื่อคราวที่แล้วค่ะว่าใครเป็นคนพูดเกลี้ยกล่อมให้ฮิวงะกลับมาอยู่ที่ทีมโตโฮเหมือนเดิมนะคะคำตอบก็คือทาเคชิกับวาคาชิมาสึนั่นเองค่ะ และนี่คือหมายเลขโทรศัพท์ของคนเก่งที่ตอบถูกขึ้นให้ดูแล้วนะคะ เก่งแบบนี้ก็รับไปเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์จากปีโป้มุกค่ะ เทปเพลงฮิตการ์ตูน 9 ชุดปาร์ตี้การ์ตูนดังนะคะ แล้วก็ได้เป็นสมาชิกทีวีแมกกาซีนกันฟรีด้วยค่ะสำหรับคนเก่งที่ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เรามาลุ้นกันต่อค่ะกับปริศนาจากขนมเยลลี่รสผลไม้ตราปีโป้มุกค่ะปีโป้มุกดุกดิกอร่อยสนุกปากนะคะ เรื่องราววันนี้นะคะก็มีอยู่ว่าพี่น้องทาจิบานะฝาแฝดนี้นะคะ ได้คิดท่าไม้ตายท่าใหม่ที่มันใช้ในการต่อสู้นะคะจึงอยากจะถามน้องๆว่าท่าไม้ตายท่าใหม่นั้นคืออะไรน้องๆทราบคำตอบแล้วรีบโทรมาเลยนะคะ 1900 190004 ครั้งละ 3 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ขนมอบกรอบตราตะลึง ปีโป้มุก โกแก่ ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างข้าวโพดกรอบมิก้า